สวัสดีครับ English on Films วันนี้ขอเสนอเรื่องราวมันๆของสายรับสองคนนะครับที่เป็นเพื่อนกันแต่ด้านไปหลงตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันครับก็คือเรื่อง This Means War This means war. This means war ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสนุกมากเลยนะครับนะมีสำนวนหลายอย่างที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปดูฉากหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ and going out with you or going back up in the club? I don't think so. Thank you, Judgmental Princess. Can we just call it a night? Can we please call it a night? Good <The> night. Sayonara. Have fun. Ciao. Go back to the retirement village. I'll see you soon. ครับฉากมอสักครู่นะครับเป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยทะลาะกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่า Can we just call it a night? นะ call it a night นะครับแปลว่าอะไรครับ Call it a night เรียกมันว่ากังคืนเหรอนะครับจริ Call it a night หรือว่าถ้าเป็นกลอนวันเราเรียกว่า call it a day แปลว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนหรือคืนนี้พอแค่นี้ก่อนครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า Can we just call it a night แปลว่าคืนนี้กลับบ้านกันเถอะพอแค่นี้เถอะนะครับผู้ชายก็บอกว่า Can we please call it a night แปลว,ว่าได้เลยนะยินดีครับแล้วก็ say goodbye กันนะครับ goodbye นี่ภาษาอังกฤษนี่ใช้ได้หลายอย่างมากนะครับเขายืมคำมาจากภาษาต่างประเทศครับนะอย่างเช่น ไซยาน่าระนะที่ผู้ชายใช้นะครับหรือว่าคำว่าเชานะไซยาน่าระที่เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับมาจากภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับไซยาน่าระนะแต่ว่าเชานี่มาจากภา,า Italian, ภาษาอิตาเลียนนะครับภาษาอิตาเลียนนะฮะถ้าพูดแบบไทยๆนะครับแต่ว่าถ้าพูดแบบอังกฤษต้องเป็นอิตาเลียนนะประเทศอิตาลีนะครับอันนี้แถมนิดนึงนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยออกเสียงอิตาลีไม่ถูกนะครับต้องออกว่าอิตาลีอิตาลีนะอิตาลี Stress อยู่ที่พยางค์แรกนะครับ่นี่อ, Italy อิตาลีนะครับ Italy Italian โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นชาวเนี่ยจริงๆใช้ได้กับการทักทายหรือว่าการอำลาก็ได้ครับนะ Greeting or parting นะใช้ได้หมดเลยครับนะอย่าลืมนะครับสนุกแบบไม่ต้องดูซับกับ English on Films ผมดรวาทินสั n นออกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ